ไหนไหนวิ่งกันไปไหนอ๋อมีปืนด้วย ทำอะไรแล้ววะ เอา เฮ้ย ตามไปตามอย่างนี้ต้องตามครับ เปิด night vision อ๋อเปิด night vision เอา อะไรวะ
อุ้ยเป็นลูกพี่แตก ตรงไหน ตรงเนี้ย
ต้องตามให้เข้าไปใกล้กว่านี้ ปิด night vision แล้วเปิดดีกว่า ที่ night vision หาอะไรมองตอนกลางวันได้โคตรชัดแจ๋วเลย โอเค ใกล้พอละ จะเก็บ3คนภายในนัดเดียวได้ไหมเนี่ย ไปแล้วเว้ย
เอาอะไรวะ ไอ้เหี้ย
อุ๊ยสัตว์ แหลกแหลกแหลก
ยอมแล้วครับยอมแล้วอย่ายิงผม อย่ายิงผมอย่ายิงผม อย่ายิงผมผมยอมแล้ว อย่ายิงอย่ายิง อย่ายิงผมผมยอมแล้ว อย่ายิงผม
What?
ผมจะไม่ตีพี่เลย ผมขอแค่เลือด
อ๋อขอเลือด โอ้ น้องเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> อะไรอ่ะผมขอเลือดผมจะไม่ทำอะไรพี่ โอ้ ผมขอเลือดผมจะไม่ทำอะไรพี่ ชีส คิดว่าการเจรจาอ้าวนั่นใครน่ะ ยังไม่เลิกแกล้งเด็กนะ เราจะไม่หยุด I can't stop. I can't. กูหยุดไม่ได้ฆ่าแล้วกูหยุดไม่ได้โรคจิตจริงๆเลยกู อ๋อนั่นคนกำลังลำบาก Let me help you. Let me help you. อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย bitch เฮียทำไมกูจะตายวะกูวิ่งดีกว่า เบื่อไอ้สัตว์ อ๋อ เยี่ยมเลย <laughs> กูจะขาดใจตาย มีความสุขจุงเบย ไปเด็กไงวะ เยี่ยมไปเลย เล่นดิด